ละดวงเออ ดวงอาทิตย์ลาจันทรา เศร้า ผ่านภูเขาพัง ถล่ม ไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฝืนบ่มีหนีบ่มม ระทม เศร้า ผู้อยู่หลัง วังเวงดี โอ้ยหนอ พระคุณ ท่าน คนเฮาหนอ แต่อดีตเมื่อครั้งเคยได้ห่วมคุยจาสนทนาพระใจต่อกันหลายเรื่องพระอาจารย์สมหวังสันตมโน สร้างผลงานต่อเนื่องจนเมืองกรุงให้คนเห็นเป็นพระสงฆ์ดำรงธรรม แบบอย่างมีให้เห็นได้จาริกไปทั้งหลายที่ทั่วแดนไทยบ่เคยหยุดอยู่กับที่เหนืออีสานตะวันออกวานี้ไกลไกลกะเล่าไป ฝึกจิตใจเบิ่งให้ได้ปฏิบัติชอบปฏิบัติดีมีประวัติชัดเจนทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่างเดินตามทางหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาแบบอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานหลวงปู่แหวนหลวงปู่มันอันนาเขาหอมธรรมจึงมุ่งนาสู่แดนกำอยู่หลายวัดดัดนิสัยตั้งแต่บวชเยาไว้ จนต่อมาพรรษากาสามสิบกว่าปีได้ตั้งหน้าเพียรศึกษาหาหลักแก่นแม้นได้ทำหน้าที่ไว้ให้แก่ตนท่านพระอาจารย์สมหวังมา ประกาศเริ่มต้นบ้านนนเทียงดินนามนขึ้นจังหวัดกาฬสินธุ์ทินภูมิเนายังมาตั้งหลักปักท่าพัฒนาเขตวัดป่าคือวัดธรรมป่าเก้ามงคล ขาดพระสงฆ์เป็นวัดข้างมาเสริมสร้างสงสีปัจจุบันว่านี้มีคุณค่าปรากฏชัดเป็นวัดตามกฎหมายก้าวขยายลำลองพระอาจารย์สมหวังได้ปกครองห้องคำตำแหน่งสงฆ์ดำลงคาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเก้ามงคลดังว่าหลายปีได้ล่วงมามีผู้ศรัทธากล้าน้อมเคารพพระอาจารย์เกิดสายทานศรัทธา ได้ จาคะสร้างสาจนเป็นได้สร้างศาลาการประเรียน ทั้งกุฏิห้องน้ำมีลงครัวสะดวกง่ายได้ซื้อดินเพื่อขยายเขตติดต่อแห่งวัดนี้ ให้มีเพิ่มเติมเติม ขุดสาน้ำสร้างประปาเพิ่มจำนวนป่าไม้ปลูกป่าเสริมยางนาคนทั่วไปเกิดศรัทธา ได้ลังมาโฮมเท่า พี่น้องเอ๋ย เฮาเห็นได้พระอาจารย์มีใจมั่นจริงจังกฎระเบียบเว้าเปรียบเทียบคือจังหายหลายคนหูนิสัยคือพ่อแม่เว้าให้สอนลูกด้วยอารมณ์หาว่าจมบ่เข้าใจในคำจาภาษาเว้าผู้เข้าใจในคำนั้นเห็นสำคัญคือคุณค่าเสริมปัญญาให้เกิดค่าได้ทำหน้าที่ตนคนเฮาเอ๋ยยังกะหนีบ่พ้นการเกิดแก่เจ็บตายยิ่งหรือชายก็คือกันเหลือสัวดีให้เห็นหูพระอาจารย์ได้ต่อสู้หูปัญหาหน้าที่มา จนอดสู่มือนี้ชีวิตม้อยได้ปล่อยวาง ปงสังขาร กลายเป็นชีวิตห่างถึงแก่มรณะ ผ้าผ้าเหลืองเหืองสีมีเหลือหูเขา ไว้ สานุสิทธิ์ทั้งใจไข่แสนเสียใจ ได้ยิน ข่าว โอ้ยมันสุดแสนปวดร้าวถึงข้าวแท้ได้ลวงลา งานที่อยู่ข้างหน้าฝากคุณค่าไว้ทั้งหลังนอทันนอ เป็นกำลัง แห่งนุ่นต่อทุนบ่หยุดยัง ภาพความหลังยังจำได้ ลับตาไป ได้ เห็นค่า เป็นแบบอย่างเคยทำมา ค่าของคน ดูมองที่เหลือไว้ผู้อยู่หลัง สาธุเดือ ที่ผ่านมา หากเหม็นผิดพลาดพลั้งทั้งสองฝ่ายได้ทำลง กายวาจาโดยตรงต่อกันผ่านมานั้น จงหายพลัน อโหสิกรรมให้ไปพ้นทางได้วางปล่อยอย่ามีกรรมคอยเกี่ยวข้องของหายต่อกันเด้อพอเด้อ อันคำสอนหลวงพ่อนั้นมาหันคามีความหมายตายแต่กายปัญญายัง ผู้อยู่หลังบ่ลืมใด มา บัดนี้แสนเสียใจอะไร ห้องน้ำตาน้อง คือทอดพอ ผู้ตั้งตาคอยรอ ผล ก็งานดูข้างหน้ามาเสลมบ่ได้ถาม นอพอนอ ทิ้งลมอยู่ห้องน้ำกระดับหมดชีวาไว้ มรณะ ถึงความตายบ่ได้ผัวปูนกิน ตกวังขาวดับสิ้นลาสังขารบ่ได้สหัง หลวงพ่อเอ๋ย เหลือตั้งแต่ความหลังมันสุดแสนอ้างว่างคือวัดห่างขาดผู้นั้น มือนี่น้องสาธุเด้อ บุญบารมีคุณความดีจงหนุนคำนำสู่สวงสวรรค์เด้อ พอเด้อ ถึงนิพพานดับทุกข์คือจังองค์พุทโธเจ้า พระสงฆ์เน้นสาธุชนมาหุ้มเต่าเอากายใจ ให้เป็นหนึ่ง น้อมดวงจิตระลึกถึง ทรงวิญญาณหลวงปู่ใด ทรงวิญญาณหลวงพ่อใด ไปเน่า ยัง อยู่วิมาน สำราญเดือ พระคุณ เจ้า